แบบนี้แมนซิตี้ก็บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบนะครับโอ้โหโหมหนักว่าแมนซิตี้คุยฉลุยแล้วตกลงกับริเวอร์เพลทนะครับเซ็นสัญญากับเอเชเบรี่ดาวรุ่งชาวอาร์เจนไตน์นะครับราคา 25 ล้านยูโรนะโอ้โหมาตามกันหน่อยครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวจากเดอะการ์เดียนนะครับบอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยได้บรรลุข้อตกลงในการเซ็นสัญญากับเคลาดิโอเอเชเบรี่ดาวรุ่งมาแรงของริเวอร์เพลทครับด้วยค่าตัว 25 ล้านยูโรก็ประมาณ 21.7 ล้านปอนด์นะครับ เอเชเบรี่คนนี้ครับผ่านการลงสนามให้กับริเวอร์เพลทไปแค่ 5 นัดในลีกฤดูกาลที่ผ่านมาแต่ทำให้เขาถูกจับตามองอย่างหนักคือฟอร์มในการเล่นฟุตบอลโลกรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีเมื่อเดือนก่อน เขาผ่านการยิงไป 5 ประตูในทัวร์นาเมนต์นั้นนะครับซึ่งรวมถึงแฮตทริกในเกมกับบราซิลก่อนจะพาทีมกรุยทางไปจบคว้าอันดับ 4 นะครับ สัญญาของเอเชเบรี่จะหมดลงในสิ้นปีหน้าแต่เขาก็ไม่คิดฝากอนาคตไว้กับสโมสรทำให้ทีมอย่างแมนซิตี้แล้วก็บาร์ซ่ารุมสนใจยังไงก็ตามครับรายงานบอกว่าตอนนี้เป็นทางแมนซิตี้ที่บรรลุข้อตกลงกับทางริเวอร์เพลทเป็นที่เรียบร้อยนะครับค่าตัวก็ 25 ล้านยูโรแลกกับการเซ็นสัญญากับเอเชเบรี่ แมนซิตี้จะยังปล่อยให้เอเชเบรี่อยู่กับริเวอร์เพลทต่อไปอีก1ปีด้วยสัญญายืมตัวหลังการพูดคุยเป็นไปด้วยดีในสัปดาห์นี้ทางแมนซิตี้เขาเคยเซ็นสัญญากับฮูเลียน อัลวาเรสกลับมาจากริเวอร์เพลทและต้นปี 2022 ก่อนปล่อยให้อัลวาเรสอยู่กับริเวอร์เพลทต่อไปแบบยืมตัวและค่อยย้ายมาที่แมนซิตี้ในซัมเมอร์ถัดมาและแมนซิตี้เนี่ยก็โน้มน้าวให้เอเชเบรี่เนี่ยตกลงรับข้อเสนอในแบบเดียวกัน เจ้าหนูวัย 17 ปีคนนี้ครับจะได้รับสัญญายาวจากแมนซิตี้และการเซ็นสัญญาของเขาจะเสร็จสิ้นเมื่อตลาดซื้อขายเปิดในสัปดาห์หน้านะครับโอ้โหก็รอ here we go อย่างเดียวนะครับแล้วซื้อแล้วก็ปล่อยให้อยู่ริเวอร์เพลทไปก่อนนะครับในฤดูกาลหน้าค่อยมานะครับโอ้โหให้อยู่ก่อน1ปีแล้วดูฟอร์มยาวๆว่าเจ้าหนูคนนี้จะพัฒนาไปไกลได้มากน้อยขนาดไหนนะครับโอ้โหหวานเจี๊ยบแมนซิตี้ครับแบบนี้นะครับผมโอ้โหทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงกับเคลาดิโอเอเชเบรี่นักเตะดาวรุ่งรายนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม